เจอแล้วเจอแล้ว ย่า และนี่นะครับผม ไม้ที่เราใช้ในการตกปลานะครับทริปนี้กินดีมากๆลงกินลงกินเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเอาไปลองดูนะครับผม
โอ้ถอนมาแล้วโอ้โอ้โอ้ เอาแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้จุกนี่ไง
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม กระหนอนน้ำร้อยตัวก็ปลานิลร้อยตัวครับ
ขอโทษด้วยที่หายไปนานมากๆนะครับผม เอ่อมันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับผมในตอนนี้นะฮะคือผม โอ้มาแล้วยี่สอง แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านใกล้แดนกรุงทางบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวยังอ่างเก็บน้ำผาเงิบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเปิดตกปลาเป็นวันแรกนะครับผมแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีใครรู้ข่าวเท่าไหร่ไม่มีคนเลยนะครับ วันนี้ก็มากับพี่เอก เอ บี นะครับผมแต่ว่าพี่เอกไปตีปลาช่อนนะครับผม นี่พี่เอกอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับดูบรรยากาศกันครับผม ฮ่า ประมาณนี้เลยครับทุกคน บรรยากาศสบายๆนะแต่ผมชอบภูเขา แถบนี้มากเลยสวยดีนะครับวันนี้ก็ผมตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับเป็นกระบองนอนวันนี้ลองตกเป็นแบบ balance ดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเป็น balance สองตะขอนะก็เป็นตะขอเบอร์ห้า สองตะขอนะลักษณะการตกเป็นแบบ balance นะครับและแน่นอนนะฮะทุกคน <laughs> ขายของนิดนึงที่ผมใช้ก็คือเป็นเบอร์ห้าของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะฮะอ่าเป็นแบบตูดแบนนะที่ผมใช้นะครับซองละสามสิบห้าบาทสามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านนะครับผมใช้ประจำนะครับของจินดามณีเดี๋ยววันนี้มาดูผลงานกันว่าการตก balance ที่หมายนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งหมายนี้เป็นหมายของครูตั้ม พี เอ็ม แอล นะครับอขออนุญาตมาตกที่นี่นะครับผมก็คิดถึงทุกคนมากนะครับเดี๋ยวไปเตรียมอาหารนิดนึงนะเดี๋ยวขโมยอาหารก่อนขโมยอาหาร พี่เอกไม่อยู่นะฮะขโมยอาหารเลยเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูกัน โอเค อ๋อทริปนี้พี่เอกใช้เป็นเหยื่อตกปลาเก็ตนะครับผม ต่อไปครับเรามามากับระดับหัวจ่ายนะครับปลาเก็ตกับแยมโลแน่นอนเลยเห็นไหมเดี๋ยวไปผสมอาหารกันครับผมทุกคน เหยื่อตกปลาเก็ต แยมโล แยมโลก็ใส่สักไม่เยอะนะฮะ หนึ่งในสามใส่ให้มันพอแตกมันนะ อืม มานี่พอ ส่วนผสมเป็นสองชุดนะครับทุกคน เป็นอ่าจิบผง ชุดหนึ่งนะ ประมาณนี้โอเค เรียบร้อยครับมา จะไปลองดูกัน นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะการตกเป็น balance ยาวชิ่งหน้ายาวประมาณอ่ายี่สิบเซนนะครับ ยาวหนึ่งตะขอสั้นหนึ่งตะขอนะครับ อ่าตัวสั้นเนี่ยจะเป็นตัวแตะพื้นนะครับลักษณะการตกวันนี้นะตัวสั้นผมจะจีบผง แบบนี้นะครับ ตัวยาวเนี่ยผมจะ เป็นเม็ดเม็ดนอนพื้นแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อย เป็นลักษณะนี้นะฮะ นั่นปลาปลาออกแล้วมันพร้อมแล้วปลามันพร้อมแล้วไป น้ำลึกนะครับ เอาแล้วปลาตัวแรกว้าย เข้ากลางเพิ่นมา ปลานิลน้อย <laughs> ยิงยื้อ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 เจอเลยวักเลยกระชังได้ลงน้ำแล้วนะจ๊ะ ทุกคน สวัสดีครับผมพี่เอกเอบี
สวัสดีครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเรากลับมาหาอาจารย์นุแล้วนะครับในกับบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำเฮ้ยนี่เป็นไทยนะ <laughs> วันนี้ก็ออกบ้านมาก็ฝนตกเลยนะครับมาถึงนี่น่าจะห้าปลายนะนะ
ที่ห้าไปก็ยังตกอยู่
ครับก็ยังตกอยู่ ตอนนี้ผมตกสปิวเปอะนะ
อ่า
มาต่อสู้กับกระบองวานอนของอาจารย์นุ
ไปนะครับ
แล้วก็แฮมมาปอสองลุมหนึ่งเนี่ยทางนะอาจารย์นุลงคันเดียวผมลงสองคัน
เดี๋ยวฉันจะลงแหมคัน
อ๋อจะลงคันอยู่
นะครับพี่เอกก็ตกเป็นสปิวนะครับง่ายๆนะสปิวคือมัน
เออง่ายครับ
ง่าย
ครับ
สบายๆแต่ผมนี่คือ
สบายสบาย
แบบแบกอะสายเจ็บหลัง <laughs> โอเคนะฮะสองคนสองสไตล์นะใครอยากดูสปิวนะก็ไปดูได้ในช่องของพี่เอกนะครับผมนะโอเคสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมตอนนี้เมื่อกี้มียี่สกกระโดดนี่สองสามทีแล้วนะครับอ่า ปะนั่น ปลาอะไรสะเด็ดเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้โห โอ้ ฮะ
เอาแล้วอุดสู้ไปอ่ะเด็ด
ปลานิลครับ เอ๊ะ กินนี่ล้ำเหลือเนี่ย
สองศูนย์
มันกินเบาขนาดเลย
โอ้เด็ดปัดที่สูงดีว่ะ ลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยแต่เอ้ยไอ้อะ
เฮ้ยโอ้เสด็จเออ
เสด็จโอ้ โอ้ยเสด็จยักษ์
อู
เอ้ อโซ่
โอ้ ใหญ่เง่า
เสด็จยักษ์โอ
เฮ้ย้มีแล้วเมนูมาตอน
ย นี่ฮะ หมอยักษ์หมอยักษ์
โอ้ย
โอ
นุนำลงเลยแล้วก็ราศีดีว่า
้ โหใหญ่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 
มีรุดมีอย่างนี้ไอ้มันมีอย่างสักอย่างว่ะ แล้วตีผลิตนี่ก็บ่ะ อุ้ย <laughs> ทอดกรอบ กินอุ่นๆร้อนๆแก้มน้ำลำไย
มา พักกินข้าวครับเมนูเช้านี้ก็มีน้ำพริกตาแดงนะครับ หนังปอง แล้วก็
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เล่นก่อนละปลากระป๋องดู
หมัก แล้วก็มีแคบหมู แคบหมูกับน้ำพริกตาแดง เมืองเมือง อืมอืม อืมอืม กินข้าวกันเนาะ
ได้ปลาตัวได้
<laughs> อ๋อระหว่างกินข้าวก็มี มาเก็บเงินเนาะ
กรรมการครับ
กรรมการ
หลังสิบบาทเอง
อ่าง อ๋อสามสิบบาท
หลังคันสิบบาท
อ๋อคันละสิบบาท
คันละสิบบาท
ห้าคันสี่สิบ
ฮะ
เหมือนฮะครับผม
อ๋อลดเฮ้อ
ห้าคันสี่สิบ
โอเค
แต่เขาลงสี่คันเขาเลยเสี่ยงสี่สิบ งงอ่ะ
อ๋ออารมณ์เพิ่มกันได้เนี้ยเนี่ย <laughs> นอนได้ก็ครับไอ
นอนกลางคืนต้องต่อครับ
อืม
อ๋อก็คือเสี่ยงคำรอบหนึ่ง
ให้เวลาเสี่ยงแอมล้อม
โอเคครับผมอ่านอนได้นะครับใครอยากมาก็มานอนได้เนาะโอเค
แต่กลางคืนคือมันมืดนะ
<laughs> โอเคครับผมมาโอเคทุกคนอ่าพี่เอกบอกว่าให้ไปลองหา หนอนน้ำนะครับจากไม้ไผ่เอ้ย จากไม้เนาะ
อืมไม่ไม่อยู่ในหน้ามามีมดแหละ
โอเค แล้วก็ลองเอามาตกดูนะครับเดี๋ยวไปหาก่อนไป ไม่มี ไม้ที่มันอยู่ในน้ำมีรูแล้วมันจะมีหนอนน้ำข้างในนะบรรยากาศวันนี้ก็แบบ มีเพื่อนๆนักตกปลาแค่สองคนนะครับ นี่เหรอ ไม้ใหญ่ไปเปล่า โอ้ไม่มีโอ้ตอนนี้ผมพาทุกคนเดิน ทางมาถึงสันเขื่อนแล้วเราตกกันตรงโน้นนะครับ นี่สันเขื่อนอยู่นี่มีนักตกปลาอยู่นู่นนะครับแค่กลุ่มเดียว สองคน นะเดี๋ยวเรามาหาแมลงน้ำกันทุกคน เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นปลาผมเห็นปลา ผมเห็นปลาเห็นผมเห็นปลา ผมเห็นปลา ผมเห็นปลาว่ายเข้ามาในเนี่ย ตัวนี้ เจอแล้วเจอแล้วทุกคนนี่หนอนน้ำ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับหนอนน้ำเจอแล้วเออ นี่ นี่ อ๋อ เต็มเลย โอ้ my god โอเค อึส หนักมาก นี่ครับ มันมีของดีอยู่ในนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเอาไปตกปลากัน
หนอนที่มันที่ก้นมันเป็นขาวๆนะคะ
นี่ครับ เยอะเลย กินดีมากนะบอกเลย
เดี๋ยว เอ บี ชิดซ้ายเลยเหรอ
ที่ท้ายเลย โอ้ย ไม่กอดใหญ่เลย ดู เอ้ยอันนี้จะเป็นตัวแล้วนะเนี่ยเนาะ เกี่ยวหัวไปตัว แสดงว่าที่ปลานิลมันไปตอดไม้เก่านี่อาจจะเป็นเพราะว่า ไปหาไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่เอกบอก มา จะมูจะจ้าครับนี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้จุกนี่ไง
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม ก็หนอนน้ำร้อยตัวก็ปลานิลร้อยตัวครับ
เทมผากเทมผาก ฮ่าฮ่านอนน้ำครับได้เหลืองได้เหลืองนี่เต็มปากเลยหนอนน้ำครับ อันไอไอตัวนี้เหลือแต่หัวเห็นไหม เนี่ย โอเคสวยงาม เฮ้ยอ้วนปักเลยมันกินสงสัยมันอิ่ม ปลากระจวดปลากระจวด นี่ปลานิลครับโอ้โห
อืม
สวยงามเนอะ ไอ้พูดเข้าใจกัน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยดู เฮ้ยมันมากเลยเริ่มตัวใหญ่อยู่ไก่ตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ ยซุปเปอร์โบ
ไอ้สลับเฮใหญ่มาแล้ว
เด้ อเด้อเด้อเหมือนกันนะ รุ่นน้องเหรอเฮ้ยพี่ใช่พี่ที่ทำ YouTube หรือเปล่าไอ้เนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วครับ
โอ้คลิปนุม่วนเกินซ้ายขวาซ้ายขวาวันนี้ผมมอสลว
มัดสลับแวด
มือสุดลึงตลอดวัน
มาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
มันใช่ฝรั่งตัว เอา
เออมันเกินนุ
โอ้ แมงน้ำ
กับปนินไซเบ้เบ้
สเบเบ
โอ้ ใหญ่ก็บ่ะ
มาแล้วครับเป็นไง แมงน้ำสุดยอด
แม่ตัวบาทร้อยบาท
หนึ่งฝันมา
โอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่
อุ้ยอุ้ยอันนี้ใหญ่ดิลูก
หนึ่งฝันมาสองปันกับตัว
อ้วนปรักอ้วนปรักครับผม
ได้กี่บาท ฮะ
โอ้
โอ้โหตัวนี้อ้วนปักเลย แมงน้ำครับผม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 
โอ้ติดปี
โอ้ พ่อมันนะกะจักเบ็ดปล่อยตกน้ำ โอ้ นี่ครับผมแมงน้ำโอ้โห โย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  นี่ครับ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  นี่ครับนี่ครับ ชุบ
อาหารเอบีกินดีแก้ว
<laughs>
ขึ้นกระป๋อ เออดอ อันนี้ไอ้อย่างอ่ะเนาะ เออ
หมดที่เต็มฟาร์มต่างหากนะพี่ มารัวๆนอนน้ำ ว้ายทุนหาย นี่ไงติดเลย เย้ และนี่นะครับผม ไม้ที่เราใช้ในการตกปลานะครับทริปนี้กินดีมากๆลงกินลงกินเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเอาไปลองดูนะครับผม ข้างในนี้มันมีของดีอยู่ย่า นี่นะครับผมก็เป็นผลงานปลารวมในทริปนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับผมแต่ว่าไซส์แบบ เล็กมากนะครับนะโอ้โหของพี่เอกแบบ โอ้โหปลาช่อนโคตรใหญ่ทุกคน โลกว่าแน่ๆเร็วกว่าแน่ๆครับนะผลงานของอ่ากบยางเคอร์ฟิวนะครับ นี่ <laughs> ไปนู่นนะฮะ โอเคนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม P.NU Fishing นะครับผมเราจะเดินทางไปถึง หนึ่งแสน sub ให้ได้พร้อมๆกันนะครับขอโทษด้วยที่หายไปนานมากๆนะครับผม เอ่อมันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับผมในตอนนี้นะฮะคือผม